สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับวันนี้เรามีโอกาสมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้เรามาดูในพระธรรมอพยพนะครับบทที่23นะครับ ก็จะพูดถึง สามเรื่องที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องความยุติธรรมและความเที่ยงธรรมนะครับที่ เราจำเป็นจะต้องมีโดยเฉพาะผู้พิพากษาตุลาการนะครับ ชุมชนใด หน่วยงานใดหรือประเทศใดที่อ่อนแอหรือผิดพลาดในเรื่องผู้พิพากษา ประเทศนั้นก็เหมือนบ้านนะครับรากฐานก็ทรุดรากฐานก็ผุกร่อนพี่น้องครับ วันนี้ชีวิตของเรา เราต้องมีความยุติธรรม ในชีวิต ความยุติธรรมนั้นจะทำให้เราเจริญความยุติธรรมความเที่ยงธรรมจะทำให้เราก้าวหน้าและยืนมั่นอยู่ในสังคมอยู่ใน การงานและทุกที่นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเคล็ดลับนะครับเราจะเห็นนะครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จ 99% ล้วนมาจากผู้ที่มีความเที่ยงธรรม ยุติธรรม ไม่โกงกินนะครับส่วนคนที่ คดโกงคอร์รัปชันต่างๆนะครับ อยู่ไม่นานครับสุดท้ายไม่โดนวันนี้ก็โดนวันหน้า ไม่โดนสมัยนี้ก็โดนสมัยหน้านะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้าต้องการให้เรา ทำสิ่งที่ถูกต้องแต่เพราะความบาปของมนุษย์นะครับความอยุติธรรมจึงเกิดขึ้น ความอยุติธรรมนะครับจึงทำให้คนหูหนวกตาบอด เพราะฉะนั้นคุณสมบัติคนของพระเจ้านะครับ จะเน้นตรงที่คนนั้นจะต้องเป็นคนไม่กินสินบนเป็นคนยุติธรรมเป็นคนมีความรักความเมตตานะครับนี่คือคุณสมบัติแรกนะครับที่ต้องผ่านความสัตย์ซื่อนะครับ ให้ดูครับบทที่23นะครับทำไม ความยุติธรรมจึงสำคัญมากนะครับบอกว่า อพยพบทที่23ข้อ1กล่าวว่าอย่านำเรื่องเท็จไปเล่าต่อๆกันอย่าร่วมใจกันเป็นพยาน ใส่ร้าย กับคนชั่ว อย่าทำชั่วตามอย่างคนจำนวนมากที่เขาทำกันนั้นเลย อย่าอ้างพยานเท็จลำเอียงเข้าข้างคนหมู่มาก จะทำให้ขาดความยุติธรรมไปอย่าลำเอียงเข้าข้างคนจนในคดีของเขา ถ้าเจ้าพบโคหรือลาของศัตรูหลงมาจงพาไปส่งคืนให้เจ้าของจงได้ ถ้าเห็นลาของผู้ที่เกลียดชังเจ้าเองล้มลงเพราะบรรทุกของหนักเกินไป อย่าได้เมินเฉยเสียจงช่วยเขายกมันขึ้นเถิด เจ้าอย่าบิดเบือนคำพิพากษาให้ผิดไปจากความยุติธรรมที่คนจนควรที่จะได้รับในคดีของเขา เจ้าจงหลีกให้ห่างไกลจากการใส่ความคนอื่นอย่าประหารชีวิตคนที่ปราศจากความผิดและคนเที่ยงธรรม และคนสัตย์ธรรมนั้น เพราะเราจะไม่ยกโทษให้คนอธรรม อย่ารับสินบนเลย เพราะว่าสินบนทำให้ตา ของคนกลายเป็นคนตาบอดไป และอาจพลิกคดีของคนชอบธรรมเสียได้ เจ้าอย่าข่มเหงคนต่างด้าว เพราะเจ้ารู้แล้วว่า รู้จักใจคนต่างด้าวดูดีแล้ว เพราะเจ้าทั้งหลายก็เคยเป็นคนต่างด้าวในประเทศอียิปต์เหมือนกัน พี่น้องครับ บทเรียนแรกด่านแรกนะครับ ที่เราจะเห็นในบทที่ 23 นี้ก็คือเรื่องความยุติธรรมนะครับ อันดับแรกเลยก็คือ อย่า นำเรื่องเท็จไปเล่าต่อๆกัน ปัญหาของคน ทุกยุคทุกสมัยก็คือ ฟังไม่ได้ศัพท์จับไม่ได้กะรีนะครับ หมายความว่า ฟังก็ยังไม่ชัดเจน ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าเอ๊ะเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ปากโป้งพูดไปแล้ว นี่คือสิ่งที่อันตรายนะครับสำหรับคนที่ขาดสติ นะครับเราต้องมีสติเราต้องมีหลักการนะครับรู้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่ก่อนอันดับแรกเลยครับการประมวลผลอันดับแรกต้องสามารถประมวลผลได้ว่า จริงไหม ใช่ไหม ถูกไหม ไม่ใช่มั่วตามคนอื่นพี่น้องครับ สังคมปัจจุบันนี้ยิ่งเลวร้ายไปกันใหญ่ครับยิ่งสื่อโซเชียลนะครับถูกหลอกถูกแหกตากันเป็นพันวัน เพราะอะไรครับเพราะว่า ขาดสติ พี่น้องครับวันนี้แม้แต่ผู้รับใช้ของพระเจ้า ก็ต้องมีสตินะครับไม่ใช่มีปากสอนอะไรก็สอนได้ เราต้องรู้หลักพระคัมภีร์นะครับเพราะถ้าออกไปแล้วมันเป็นยาพิษนะครับทำให้พี่น้องหลงผิดทำให้พี่น้องได้รับสิ่งผิดนะครับ ในมัทธิวบทที่18บอกพระเยซูคริสต์บอกว่าผู้ใดที่ทำให้คนหลงผิดไปไม่ว่าจะเป็นเด็กๆหรือใครก็แล้วแต่เอาหินโม่ทวงคอคนนั้นมันตายในทะเลยังดีกว่า พี่น้องครับยากอบบทที่3ข้อ1ข้อ2บอกว่าอย่าสักอยากที่จะเป็นอาจารย์กันมากมายหลายคนเลยเพราะว่าคนที่เป็นผู้สอนเป็นครูบาอาจารย์นั้นจะต้องได้รับการเข้มงวดมากกว่าคนอื่น2เท่า นะครับวันนี้เราต้องระมัดระวังนะครับ อย่ากล่าวเรื่องเท็จอย่าใส่ความคนอื่นนะครับและอย่าเข้าข้างคนหมู่มากเพราะอะไรครับไอ้คนหมู่มากลากไปเนี่ยนี่แหละครับคือปัญหาของสังคมปัญหาประเทศต่างๆเกิดขึ้น ถ้าการเลือกตั้งมีความบริสุทธิ์ยุติธรรมจริง ได้คนดีจริงประเทศจะไม่มีปัญหา ทุกประเทศล้วนมีปัญหาการเมืองก็เพราะว่า คดโกงและทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องพี่น้องครับคนที่ทำถูกสิ่งที่ถูกต้องไม่มีใครแตะต้องเขาได้ไม่มีใครทำอะไรเขาได้ นะครับ คนที่ทำอะไรไม่ถูกต้องนะครับ สุดท้ายก็อยู่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ขอให้เราดูผลนะครับอย่าไปโทษคนอื่นนะครับว่าคนนั้นกลั่นแกล้งเขาคนนั้น ไม่จริงหรอกครับ ถ้าเราเป็นคนดีจริงทำสิ่งที่ถูกต้องจริงนะครับ ไม่มีใคร แตะต้องเราได้ทำร้ายเราได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าอ้างนะครับพยานอย่าลำเอียงเข้าคนหมู่มาก นี่แหละครับคือปัญหา คริสเตียนนะครับมักจะไปตามคนหมู่มากว่าคนนี้เขาเชื่อแบบนี้ความเชื่อจึงถูกต้องอันนี้ไม่ใช่เลยครับ ความเชื่อนะครับในสถิติของพี่น้องกลุ่มคริสเตียนนะครับ จะมีคนกลุ่มหนึ่งเฮกันไปตลอดตามเสียงนะครับแล้วก็ความเชื่อเหล่านี้ก็เป็นความเชื่อผิดความเชื่อเพี้ยนตลอด เดี๋ยวก็ปรับไปเปลี่ยนมาอยู่นั่นแหละครับเปลี่ยนไม่รู้กี่รอบ แต่มีความเชื่อหนึ่งนะครับที่เป็นรากเป็นหลักให้กับคริสตจักรหรือคริสเตียนมาตลอดเวลานั่นก็คือความเชื่อของกลุ่มแบปติสต์ ไม่ใช่ว่าโอ้โหเรายกยอปอปั้นกลุ่มแบปติสต์ครับไม่ใช่นะครับ แต่อันนี้เป็นความจริงนะครับเพราะอะไรครับ กลุ่มแบปติสต์แล้วก็กลุ่มที่มีความเชื่อเน้นพระคัมภีร์ เขาจะไม่หลุดเขาจะไม่หลงนะครับแม้ว่าเขาจะหลงไปบ้างแต่เขาก็จะได้ความจริง แต่คนที่หลุดจากหลักพระคัมภีร์นี่แหละครับไปไกลแล้วครับกูไม่กลับเลยออกทะเลไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปเที่ยวเชื่อนะครับคนที่บอกว่าโอ้โหดูสิ คนเต็มสนามฟุตบอลเลยนะครับมานมัสการพระเจ้ามาเชื่อพระเจ้าแต่ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นอย่าไป ตามคนหมู่มากนะครับในสมัยของท่านโยชูวานะครับในโยชูวาบทที่ ในกันดารวิถีบทที่13และ14นะครับจะพูดถึงผู้สอดแนม12คนที่ข้ามไป ดูแผ่นดินคานาอันนะครับแล้วก็กลับมาพร้อมกับพวงองุ่นนะครับ1พวง2คนต้องแบกมา พี่น้องครับ แต่ไอ้พวก8คนไอ้พวก10คนนั้นนะครับ ยืนกรานว่าอย่าไปเลยคนตัวใหญ่เหมือนยักษ์เราแพ้เขาแน่ แต่2คนนะครับคือคาเล็บโยชูวายืนกรานครับว่าไม่จริงพระเจ้าของเราใหญ่กว่าพระเจ้าของเราช่วยเราได้อย่ากลัวเห็นไหมครับ สุดท้ายประชาชนเลือกฟังไอ้10คนนั้น ความจริง2คนนั้นนะครับ ที่โยชูวากับคาเล็บยืนกรานไม่มีใครเอาสุดท้ายต้องเดือดร้อนต้องทุกข์ยากลำบากต้องเดินวนเวียนอยู่ในถิ่นทุรกันดาร40 ปีต่อไป นะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับความอยุติธรรมมันเป็นภัยร้ายเป็นผลร้ายนะครับแล้วก็อย่าลำเอียงพี่น้องครับการลำเอียงเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายนะครับในยากอบพูดถึงคริสตจักรอย่ามีความลำเอียงพี่น้องครับความลำเอียงเข้าข้างคนอื่นอันนี้อันตรายครับเราเป็นผู้นำเราเป็นผู้ใหญ่เราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าห้ามลำเอียงครับ เด็กของฉันทำบาปได้ไม่เป็นไรเด็กคนอื่น นะครับทำบาปนิดนึงได้ยินอะไรไม่ดีนิดนึงใส่เต็มๆเลยอันนี้อย่าทำครับนะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องตรงไปตรงมานะครับและเราจำเป็นจะต้องไม่ถือพรรคถือพวกนะครับคริสตจักรจะต้องไม่มีความลำเอียงเราต้องมีความเสมอภาคกันคนจนคนรวย คน อ่อนแอคนเข้มแข็งคนเป็นคริสเตียนก่อนคนเป็นคริสเตียนหลังทุกคนมีคุณค่าเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ลำเอียง เราจะต้องรักซึ่งกันและกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้นะครับในเรื่องคดีความนะครับ อย่าผันแปรอย่าบิดเบือนนะครับแล้วก็คำพิพากษาตุลาการนี้สำคัญครับ เราจะฟังโจทก์ทั้งสองฝ่ายนะครับที่จะมาว่าความกันนะครับแต่ความจริงก็คือความจริงเราต้องยึดความจริงนะครับ อย่าไปใจอ่อนเข้าข้างคนจนและก็อย่าไปใจดีหรือใจอ่อนเข้าข้างคนรวยหรือคนที่มีอำนาจนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องยึดความจริงนะครับเข้าข้างความจริงนะครับและก็อย่ารับสินบน นะครับแล้วก็ อย่าข่มเหงคนต่างด้าวนะครับอย่าคิดว่าคนต่างด้าวทำอะไรผิดหมด นะครับเพราะฉะนั้น เราเคยเป็นคนต่างด้าว ในประเทศอียิปต์นะครับที่นี่โมเสสได้เขียนเตือนชาวอิสราเอลนะครับ พี่น้องครับวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรนะครับที่เราจะ ยึดมั่นในความยุติธรรม พระเจ้าทรงเป็นความยุติธรรมพระวจนะของพระเจ้า ชัดเจนนะครับถูกต้องและยุติธรรม เพราะฉะนั้น คุณสมบัติของผู้นำผู้รับใช้ ต้องเป็นคนดีมีคุณธรรมนะครับอพยพบทที่18นะครับโมเสสเลือกตุลาการนะครับคนที่เข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยหรือว่าช่วยดูแลเรื่องคดีความตัดสินคดีความต่างๆคนนี้ดูแลหมื่นคนพันคนร้อยคน50คน ทุกคนมีคุณสมบัติเดียวกันคือไม่กินสินบนเป็นคนสัตย์ซื่อและยำเกรงพระเจ้าพี่น้องครับ วันนี้เราจำเป็นจะต้องสัตย์ซื่อยำเกรงพระเจ้า สังคมทุกสังคมอยู่ไม่ได้โดยเฉพาะหน่วยงานของผู้รับใช้การงานของผู้รับใช้ นะครับที่ขาดคุณสมบัติไม่ได้คุณสมบัติไม่ได้คุณลักษณะจึงเกิดปัญหาขึ้นอย่างมากมาย ผู้รับใช้พระเจ้าต้องสัตย์ซื่อต่อพระคำของพระเจ้าสัตย์ซื่อต่อคำสอนนะครับ ทิตัสบทที่2ข้อ7นะครับบอกว่าในการสั่งสอนนั้นจงสอนด้วยความสุจริตใจและมีใจสูง ผู้ที่แปลพระคัมภีร์นะครับผมเห็นแต่ละฉบับแปลคนละเรื่องแปลคนละอย่างเลยพี่น้องครับ เราต้องสัตย์ซื่อในการแปลเราต้องเอาข้อความหลักเป็นหลัก ไม่ใช่เอาข้อความหลักเป็นรองนะครับตัดออกเพิ่มเติมบางสิ่งบางอย่างเข้าไปเพื่อที่จะให้มัน แปลกหรือแตกต่างจากเวอร์ชันอื่นเพื่อที่จะขายพระคัมภีร์ในเวอร์ชันของตัวเองได้อันนี้ไม่ควรครับ ความจริงก็คือความจริงยึดความจริงนะครับแม้ว่าคุณจะขายได้เมื่อคนเขารู้พระคัมภีร์ครับเขาก็ไม่ซื้ออยู่ดี พี่น้องครับเราต้องสอนความจริงยึดความจริงพูดความจริงบอกความจริงนะครับปัจจุบันนี้ มีคำสอนมากมายนะครับที่ย้อนแย้งกันขัดแย้งกันเพราะอะไรครับมันไม่จริงถ้าอะไรที่เป็นความจริงถูกหลักถูกต้องพระคัมภีร์ไม่มีใครลบล้างได้และไม่มีใครนะครับมาโต้แย้งได้ ปัจจุบันนี้ คริสเตียนนะครับจำเป็นจะต้องยึดความจริงเราจะต้องยุติธรรม พระคัมภีร์พูดยังไงก็ต้องว่าอย่างนั้นนะครับไม่ใช่ตีตามพระวิญญาณก็ปามั่วไปกันใหญ่พี่น้องครับ เราต้องกลับมาสู่หลักความจริงได้แล้วนะครับวันนี้พระเจ้าต้องการให้เราเป็นคนที่ดีมีคุณธรรมและมีความยุติธรรม ถ้าเราเป็นคนดีมีคุณธรรมมีความยุติธรรม คนถูก ก็สบายใจ คนผิด ก็สามารถกลับใจ แต่ถ้าเราเข้าข้างคนผิด ไอ้คนถูกมันก็ท้อใจคริสตจักรก็ระส่ำระสาย ก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ได้พี่น้องครับวันนี้ความยุติธรรมต้องเกิดขึ้นก่อนในใจของเราต้อง ไม่เข้าข้างลูกตัวเอง ลูกตัวเองผิดก็คือผิด อย่าเข้าข้างสาวกพวกพ้องของตัวเองตระกูลของตัวเองครอบครัวของตัวเองคนของตัวเองพวกของตัวเองเผ่าของตัวเองชาติของตัวเอง อะไรที่ผิดก็คือผิดพี่น้องครับวันนี้เราต้องยึดความจริง ยึดสิ่งที่ถูกต้อง วันนี้พี่น้องต้องระมัดระวัง ยิ่งเรื่องการเมืองพี่น้องต้องมีสติและต้องมีปัญญาพระคัมภีร์พูดอะไรเรื่องการเมืองสอนอะไรเรื่องการเมือง เราต้องรักษาความถูกต้องนะครับความบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้น ในการเลือกตั้ง ประชาธิปไตยแท้จะไม่มีวิ่งแจกเงิน หรืออะไรครับต่างๆแต่เราจะต้องยึดความถูกต้อง คนที่แจกเงินก็แสดงว่าไม่ใช่แล้ว แต่คนที่ ทำจริงก็จะดูที่ผลงานของเขาพี่น้องครับ วันนี้สังคมในประเทศไทย อ่อนแอตกต่ำก็เพราะว่า เงินไม่มาไม่กล้าให้ เป็นเหมือนกันหมดพี่น้องครับความยุติธรรมมันจะถูกต้องมันจะอยู่ได้ยังไง วันนี้ สถาก็เรียกว่า เราเห็นนะครับว่าในข่าวนะครับผู้ที่ถือกฎหมายบ้านเมือง ก็โดนประชาชนไล่บี้ไล่จับ เปิดโปงเพราะอะไรครับก็เพราะว่าความอยุติธรรม ก็ต้องโดน ความจริงถูกเปิดเผยพี่น้องครับวันนี้ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือมายึดความจริง ยืนอยู่ในความจริงเดินอยู่ในความจริงดีที่สุดนะครับเราจะอธิษฐานด้วยกันครับพระเจ้าขอบคุณพระองค์ พระเจ้าต้องการให้เราทำสิ่งที่ถูกต้องเสมอเพราะเราเป็นลูกของพระองค์เราเป็นเกลือเป็นความสว่างขอบคุณพระองค์เช้านี้อวยพรพี่น้องทั้งหลายที่จะทำสิ่งที่ดีและทำสิ่งที่ถูกต้องอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ